สวัสดีครับ อยู่กันใน Brookhaven นะครับ ผมจะไปปล้นตู้เซฟบ้านเขาพอดี ไอเด้ มันล็อกอยู่ใช่ไหม ใครที่ยังไม่รู้ก็มาดูได้เลย โอ้ เจ้าของเหรอ อันนี้เพื่อนผมนะครับ ก็คือให้เอาเก้าอี้แคชเชียร์นี่ครับ แล้วก็กระโดด กระโดด กระโดดตรงนี้นะครับ นี่ผมเข้าเลยก็กดตรงนี้ แล้วก็หยิบระเบิดขึ้นมาครับ อ้าวเขาเปิดตู้เซฟไป ลองไปปล้นบ้านหลังนี้ดูครับ ไม่ต้องเป็นอดัมตับเป็ดก็ได้ครับ นี่ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ ดูนะครับ แล้วก็จะ พามาดูสิ่ง ที่ต้องใช้นะครับ หนึ่งอยู่ตรงนี้เลย สองระเบิด อันนี้เลย สาม ที่จะปล้นมา หรือไม่ต้องปล้นก็ได้อยู่ตรงนี้เลย นี่นะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ จะเล่นอะไรดี ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ ครั้งหน้าจะทำคลิปที่ทุกคนบอกนะครับ ขอบคุณครับ